น่าเสียดายมากครับ ทิ้งครับ เสียดายของ
หอบแล้ว หอบยากเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษาสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ ดอกบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่อีหยังนี่แหละ ถิ่มครับ อันที่ทิ้งก็ทิ้งหลายคักหลายเนี่ย นี่งามงามพี่น้อง ผมเอิ้นว่าผักกะแยงเกาหลี คือผักกะแยงนี่แหละครับ วันนี้ขนไปทิ้งสองรถเต็มๆนะครับ โอ้ สองรถครับ ถิ่มน่าจะหลายเป็น น่าจะเป็นพันครอบนะครับผม มันอันไหนที่มันเป็นงอๆแบบนี้นะครับ เนี่ย ที่มันงอๆเตื้อยๆแบบนี้เนี่ย ทิ้งหมดเลย แต่ว่าพวกผมขนทิ้ง คนเกาหลีเขาไปเก็บเอาครับ คนเกาหลีเขาที่ผ่านไปผ่านมา เขามาเก็บเอานะครับ เขาเสียดาย <laughs> ผมก็จักสิไปแจกผู้ใดนะครับพี่น้อง มันเอาไปบ่ได้ ส่งก็ส่งบ่ได้เลย เพราะว่ามันน้อยครับผม มันน้อยครับ เอาไปถืกถาดบ่น้อเนาะ ยายตุ๊กกี้บอกมาเอาถาด เสียดายครับพี่น้อง เสียดายครับ เพราะว่ามันนี่งามคักไหม ผมเบิ่ง ผมว่ามันผักกะแยง นี่ครับพี่น้อง คือผักกะแยงบ้านเฮา คือจั่งผักกะแยงบ้านเฮานี่แหละครับ ผู้ใดก็ว่าผักกะแยง ใครเห็นก็ว่าผักกะแยงนะครับ ต้นไหนที่มันแบบนี้เขาจะทิ้งนะครับนี่ เอาไปทิ้งสองรถครับ วันนี้น่าเสียดายมาก อันนี้ก็สงสัยต้องทิ้งนะ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องทิ้งนะครับ งามอีหลีเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันขายบ่ได้นี่ พอไปแล้วมันเป็นแบบนี้ครับนี่ มันเป็นเตื้อยๆลงแบบนี้ ขายบ่ได้ครับ นั่นกะตุ๊กกี้กำลังตัดดอกซูกุกไฮเดรนเยีย กำลังตัดทิ้งนะครับ มันคือตัด โอ้ เสียดายดอกครับพี่น้อง พูดอะ กอบักใหญ่หนึ่งตัดถิ่มไหม อุ้ยวะ เบิ่ง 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 เบิ่งเด้อ อ๋อ ตัดถิ่มเลยเนี่ยเนาะ เอาไปซ้ำแจกันบักอย่างงามเลยเด้นี่เนาะ โอ้ย เอาไปนำบ่ว่ามื้อแลงไหม มื้ออื่นนี่ไหม เราจะไปซ้ำใส่แจกันบ่ว่าคืองามคักแท้ จุ่มน้ำไว้ให้หน่อยเด้อ
ต้นมันน่ะเนาะ
โอ้ยต้นมันก็เบิดแล้วเนาะ ต้นหมดแล้วมีเท่านี้แหละ เอาแต่กิ่งเอาแต่ใบมันนี่ดอกมันนี่ไปซ้ำไว้อันซุ่มใดมันยัง
เราก็ไปแช่น้ำไว้ติล่ะ
นั่น นั่นนั่นนั่นเออดอกนี่พอดีเลยจุ่มๆใหญ่ๆนี่ ซุ่มจุ่มๆเนี่ยไว้ข่อยนี่แช่น้ำเออนี่ละเออนี่ละ จุ่มน้ำไว้ทั้งหลังเจ้านี่ก็ได้เดี๋ยวข่อยสิเอาไปน้ำ
ว้ายมันสินอนมันสินั่นเนาะสิ
โอ้ยเสียดายมึงดูตัดทิ้งครับพี่น้อง ซุ่มนี้ก็ตัดทิ้งหมดบ่ ตัดทิ้งหมดครับพี่น้องตัดแล้วเขาเรียกว่าทำสาวมันนะครับนี่แบบนี้ เขาเรียกว่าทำสาวนะครับไว้ขายปีหน้านะครับนี่ ยอดส่วนหนึ่งก็เอาไปช่ำแล้วครับผมอันนี้เขาเรียกว่าทำสาวให้มัน โอ้ยผักกระย่างกับทิมลายมือนี่ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับว่า พากันตัดทิ้ง ยังไงบ้างครับผมแล้วก็คนเกาหลีเขาก็มาเก็บกันนะครับวันนี้ นี่แหละครับพี่น้อง ดอก ผักกระแยงเกาหลีนะครับผมเอื้อว่าดอกผักกระแยงเกาหลี ขนทิมครับนี่คือบรรยากาศที่ผมกับตุกีพากัน ขนทิมเลยขนใส่กระสอบทิ้งเป็นกระสอบกระสอบเลยนะครับผม มื้อนี้น่าจะประมาณ1,000ครอบนะครับ ถ้าเขาขายคือเขาขายครอบละ 4,000 วอนครับ 4,000 วอนคูณพันกับคูณเข้าไปรวดครับว่า เงินกี่ล้านวอนนะครับ ที่ต้องทิ้งในวันนี้นะครับ น่าเสียดายถ้าผมกับว่ามันงามอยู่แหละโดยสายตาผมกับว่างามแหละแต่ว่า เวลาเขาเอาไปมันงามเกินไปอันนี้แล้วมันทำให้ กิ่งก้านสาขามันแตกมันอ่อนลงนะครับพี่น้อง ก็เลยขายบ่ได้ก็เลยต้องขนทิ้งนะครับพี่น้อง ในขณะที่พวกผมขนไปทิ้งนั้นคนเกาหลีนำข้างทางเขาพากัน เห็นนะครับเพราะว่าสถานที่กองขยะของ นายจ้างนี่มันอยู่ติดกับถนนนะครับ คนไกลไปไกลมาเขาก็แวะมาเอานะครับพี่น้อง ผมก็จักเสียไปให้ผู้ใดเพราะว่ามันต้นมันอ่อน นะครับผมกิ่งมันอ่อนมาส่งก็ส่งบ่ได้หรอกนะครับพี่น้อง นะถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ผมก็เอาไปให้ได้อยู่แต่ว่า ผมกับปั่นจักรยานมาคงเอาไปหลายบ่ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแล้วก็คนเกาหลีเขามักขนาดเลยผู้ใดไกลไปไกลมารถจอดเรียงกัน 2-3 คันพากันแวะมาเอาเบิดเลยครับมื้อนี้ คนเกาหลีก็มักคือกันของฟรีก็ดีเฮาเอาสิ่งคนเกาหลีเขาเอาวันนี้เบิ่งดูครับว่ามันขี้ลายได้หนิ ในสายตาผมก็ว่าถือว่างามมากเลยครับพี่น้องแต่ก็ต้องทิ้งครับ
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to
ยังก่อน
away.
มันย่ามซื้อบ่มีคนซื้อมันย่ามซื้อมันมีแต่คนเช่า
Don't you be
เวลาเอาไปทิ้งนี่ ใครเห็นก็จวดเอานะครับผมแต่ว่าเวลาขายก็ไม่ค่อยมาซื้อนะครับ บ้านนี้ก็บ่ธรรมดาคือกันคันในตัวนี่ตัวค้าคือกัน เห็นเอามาทิมนี่เป็นกองใหญ่ๆนี่ว้ายมาขนวุ่นวันวุ่นวันครับพี่น้อง ขอถุงเขาพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะมีถุงใส่บ่ว่าซั่นไว้ก็ได้ถุงนี่แล้วถุงขยะซุ่มนี่แล้วนี่ เอาให้ว่ามึงยัดใส่เต็มถุงอายะว่าของฟรีให้มาจอดต่อแถวกัน3คันมื้อนี้เอาไปเห็นไม่อ้วนแล้วก็ได้แต่ตอนเขาเย่เย่ซื่อน่ะเขามาขอเราก็ทิมแล้วเด้เราก็ให้แล้วต่างได้บุญขั้นบ้านเฮาก็ได้บุญแม่นบ่ล่ะเขาก็มาเอาจังซี่แหละครับธรรมดาขั้นบ้านเฮาก็ได้บุญ อันซุมนี้เราสิไว้เฮ็ดหยังบุนี่อันนี้ก็สิทิมนี่นี่ก็สิทิมนี่อาทิตย์หน้าไปทิมเพราะว่าตอนนี้มันน้ำมันหลายอยู่จังว่ามันคือเหี่ยวแท้เด้นี่มันบ่ถือน้ำบ่มันโพดน้ำบ่นี่เหี่ยวบ่ต้นเลยนี่มันเป็นจังได๋ซั่นนี่หมู่อื่นเขาคือบ่เป็นหยัง
Calling us to
เจ้ามาเช้านี้
แม่นบ่อันนี้ก็สงสัย
มีน้ำใส่ทั้งเครื่องมันยังไง
ทิ้ง2คันรถแล้วนะครับวันนี้ โอ้ทิ้งหมดเลยครับนี่แต่เสียดายครับพี่น้องโอ้จักสิไปแจกผู้ใดบ่รู้ว่าสิไปแจกผู้ใดน่าเสียดายมากครับทิ้งครับ เสียดายของ วันแรงงานนะครับ <laughs> นี่คือวันแรงงานนะครับ โอ้ยเสียดาย นี่ครับพี่น้อง มันเปลี่ยนกลางจางแบบนี้นี่ คัดออกให้เบิดเลยครับนี่ นี่ครับไม่เอานะ อันนี้ขายไม่ได้นะครับนี่แบบนี้ ทรงมันไม่สวยครับนี่ ก็เอามา นอนไว้ให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ อาทิตย์หน้าผมก็จะมาขนไปทิ้งนะครับนี่ ถ้าทรงแบบนี้ทิ้งหมดนะครับ เนี่ย มันจะเป็นกลางจางแบบนี้นี่เนี่ยทรงมันไม่เป็นทรงครับนี่ ทิ้งหมดครับ อู้ โอ้ ส่วนหยังบ่ส่วนหื้อสวมมันนี่ก็จะหักแล้วต่อ สวมก็สวมหลุมพี่น้องเอ้ยอยากหักเว้าแล้วก็ได้ ผู้ใดรับบ่ได้นี่มาเกาหลีบ่ได้เด้อใครรับส้วมหลุมไม่ได้เนี่ยอย่ามานะครับคงต้องได้รื้อเองนะครับดูแล้วนี่ ใครรับส้วมหลุมไม่ได้อย่ามาเกาหลีนะครับ หาอะไรทำใช่ไหมไม่มีอะไรทำ นี่
การรื้อส้วมนะครับ
เอาไปเอามาบ่มีแนวเฮ็ดสิพาผัวฮื้อส้วมมันเมียก็เลยโอ้จักแนวใดดอก นี่ครับขนทิ้งครับผม เอาไม่ได้นี่ เสียดาย
ได้เนาะเข้ากันได้
ฮะ
ว่าเหนื่อยจังได้เราเจ้าของมันคนเขาไหม
เจ้าของมันคนเข้าห้องน้ำมันบ่
เออขี้เจ้าของเนาะอยู่ขี้เดียด
บ่ขี้เดียดดอก นั่งลงบ่ได้กับปุ๋มบัดนั้นเว้ย โอ้ยถือค้อนหำข่อย <laughs> ถือค้อนหำข่อยมื้อนี้ ข่อยละโอ้ยแต่ เงืดหลาย โอ้ย ครับเอาบอกว่าดิ นี่เอาบ่นี่ นี่ครับ อันแบบนี้เอาทิ้งมานะครับเด้อนี่
เอาไว้ เพราะว่ามันได้ห่อนะ
นี่ข่อยก็บ่แน่ใจ ยังว่าห้วย เจ้าเรียกไว้เลย ข่อยสิขนมาไว้ ขนมาทิ้งครับ ถึงเวลาทิ้งแล้ว อันไหนที่ไม่สวยเขาก็ทิ้งหมด คัดเฉพาะสวยๆ ครับ นี่คือวันแรงงานนะครับ บางทีเราเอาเป็นตอมาทิ้งแบบนี้ ชาวบ้านแถวนี้เขามาเจอเขาก็มาเอานะครับ เขาก็เอาไปปลูกไว้ดูปีหน้า เขาก็เอาไปเก็บไว้เหมือนเดิม ต้นไม้พวกนี้ที่เอามาทิ้งเนี่ย เขาก็เอาไปปลูกอีกนะ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็มาเอาครับ นั่นคือบรรยากาศ ที่ผมกับตุ๊กกี้พากันเอาผักกะแยงเกาหลีไปถิ่มนะครับผม อันที่มันบ่งามเนาะครับเนาะ คนเกาหลีนี่ เขากายไปกายมานี่ เขาจอดรถนะครับ เพราะว่าหม่องที่ทิ้งนะ มันอยู่ติดกับถนนนะครับ คือทิ้งในที่ของเรา แกเอาไปทิ้งเพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยนะครับผม ทิ้งเพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ย พอประมาณ 1 ปี หรือปีกว่ามันก็เป็นปุ๋ย แกก็เอาไปใส่นา เอาไปใส่ในสวนของแกนะครับ มันจะเป็นปุ๋ยนะครับ แต่คนเกาหลีเขามาเจอ เขาจอดรถมา เขามาเจอ เขาพากันจอดรถมาเอา พากันลงมาเอา <laughs> คนละสามครอบสี่ครอบนะครับ เขาเอาไปปลูกหน้าบ้านเขาอีกที่หนึ่งนะครับผม มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ เวลาบ่หลายครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน ร่ำรวยกันทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขนอันไหนก่อน ขนทิ้งกันบ่ อันจ้างซ้ำใดนี่ที่ทิ้งนี่ มาเบิ่งดูอันจังซี่ อันนั้นสิก็เอาออกเด้อมันบ่นี่